อย่างน้อยกูก็มีสิทธิ์มีครูเว้ยแค่ pattern นะฮะนี่ครับของพี่ของพี่อันไหนของพี่อันไหนของพี่อันไหน อ๋ออันนี้เลยพี่โอ้โหแน่นอนนะ นี่โอ้นี่เขาวงกต <laughs> โอเคครับ ของน้องอันไหนครับของน้องอันไหนไหนรูปหล่อไหนรูปหล่อไหนไหน ของน้องอันไหนครับ โอ้อันนี้เขาเรียกเขาอะไรนะ เมื่อกี้เขาวงกตแล้วนี่ อ๋อนี่เขาไกรลาด นี่อันนี้อันนี้ของผมฮะอาจารย์อันนี้ผมครับนี่ของผมของผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะใส่สีนะ นี่ของอาจารย์นะ นี่ของอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่สีฮะวันแรกครับวันนี้วันแรกวันนี้วันแรก
หกหกพันห้าเองครับพี่เอได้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 ขนาดนี้นะครับ
ครับก็นี่ฮะได้หลายคนเลยครับ ได้หลายคนเลย ก็มีหลายเขาแล้วพรุ่งนี้นะฮะนี่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะออกมาสวยขนาดไหน วันนี้เรียนหินเทียมครับ เรียนหินเทียมนี่ก็ทำน้ำตก